สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีครับ ดอทคอม นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเอาไอคอน This PC มาแสดงที่หน้าจอ Desktop นะครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้ง Windows 11 ครั้งแรกนะครับ ที่หน้าจอ Desktop เนี่ยจะไม่มีไอคอนอื่นๆ นอกจากไอคอน Recycle Bin กับ Microsoft Edge นะครับ ทีนี้เราจะคุ้นเคยกับการใช้งานไอคอน This PC หรือว่าถ้าเป็นใน Windows เจ็ด ลงไปก็จะเป็นไอคอน My Computer นะครับ เพื่อที่จะเปิดเข้าไปสู่ Drive ต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ทีนี้ในเมื่อมันไม่มีให้ในตอนเริ่มต้นเราจะทำอย่างไร เราสามารถทำได้โดยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ การนำไอคอน This PC มาวางไว้มาแสดงบนหน้าจอ Desktop นะครับ ให้คลิกขวาบนพื้นที่ว่างใด ๆ ก็ตามนะครับ บนที่ว่างในหน้าจอ Desktop นะครับ แล้วก็ให้คลิกที่เมนู Personalize นะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอ Personalization นะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกทำงานเยอะแยะไปเลย ให้เราคลิกที่ทีมนะครับคำสั่งทีม คลิกที่ทีมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ related setting นะครับ ให้คลิกที่ desktop icon setting ตัวนี้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ ก็จะเปิดหน้าต่าง desktop icon setting ขึ้นมา ก็จะเห็นว่าเราสามารถนำเอาไอคอนต่างๆ ไปวางไว้ในหน้าจอ Desktop ได้ก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเวลาไปวางก็จะคือก็จะเป็นตัว This PC นั่นเองนะครับ User Profile Network Recycle Bin ซึ่งมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่แล้วแสดงว่าตอนนี้ไอคอน Recycle Bin เนี่ยแสดงอยู่ที่หน้าจอ Desktop เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี Control Panel นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Control Panel นะครับ เอา สอง อันนี้ไปวางเพิ่มเติมในหน้าจอ Desktop นะครับ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ไอคอนที่ต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยนะครับ พอคลิกปุ่มโอเคปุ๊บปิดตัวนี้ปิดไปได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าไอคอน This PC กับไอคอน Control Panel มาแสดงบนหน้าจอ Desktop เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปใน Drive ของเราได้โดยสะดวกนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนำไอคอน This PC มาแสดงบนหน้าจอ Desktop ใน Windows 11 นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ